สวัสดีครับผม สารสายชิวครับมื้อนี้ ขอ update ร้านนะครับ ร้านแคบ
เอาเขาไปไว้แล้วก็ลวดลายย้ำใส่จ้างเขาไปเอาได้ดอก
เดี๋ยวขอจัดเก็บของกันครับมื้อนี้เมียมาส่งหลายแคบไปเลย นะครับผม เก็บสถานที่ไม่ขยับนะครับออกมาเก็บไอ้สต็อก เนี่ยนะครับ เอาของออก ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานครับ เวลาเลิกงานมาก็มาเบิ่งร้าน มาปั่นเหยื่อได้เด้อครับเด้อร้านสายชิวซอยวัดป่าหนองเลง หนองค้อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เลี้ยวไหมครับเลี้ยวไหม มันถึงเป็นสั้นๆครับ บ่ได้ใส่ ใส่มือจับ ต้องจับโทรศัพท์ไทยนะ นี่ครับเหยื่อ อัปเดตร้านสายชิวครับผม ทั้งร้านพยายามหาสร้างเหยื่อนะครับมาไว้ให้มันครบหน้าๆท่านใดครับนี่แต่ แต่ละหน้าๆก็หลายสูตรเนาะครับเนาะเขาก็พยายามหามาไว้ ให้หน้าๆปั่นกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีนิดหน่อยครับเดี๋ยวค่อยๆลงไปเรื่อยๆครับผม จัดของก่อนวันนี้ เหยื่อมาเต็มเลยครับทั้งข้างล่างก็แม่นเลยครับผม เดี๋ยวสต็อกไว้ ข้างล่างเต็มเลย แง่ไว้นะครับในมุมหนึ่ง นี่พูดเหรอ ใต้โต๊ะนี่ เก็บของครับนี่นะ update ร้านสายชิวไปเบิ้ง มาหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ้งวิดีโอแบบเต็มๆนะครับจังมือหนึ่งวันอาทิตย์ ที่ได้ถ่ายทอดให้เบิ้ง โอเคครับผมคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งครับผมสั้นๆครับ update ในเบิ้งได้ซื่อ นะครับ ไม่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใด อย่างยากร้านนะครับช่วง